สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีไม้นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผม เนาะหลายหลายแบบหลายอย่างเลย เป็นพวกตระกูลสยามมอนฟิโลเดนดอนนะครับอะโลคาเซียนะครับ แล้วก็มีไม้แดดมา ผสมปนเปกันบ้างนะครับผมก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดี ผู้ติดตามนะครับทางช่องสวนมุมไม้บ้านของพี่เจมส์สวนมุมไม้บ้านด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง JJ Play plant ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราพา มา เริ่มกันที่ อย่างแรกเริ่มต้นที่ค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งนะครับจะจัดส่งแบบตะกร้าทุก กระถางเลยนะครับทุกรายการเลยนะครับ ค่าส่งจะเริ่มต้นที่ 150 บาทนะครับผมส่งไปรษณีย์ไทย EMS ส่งด่วนให้นะครับ เนาะถ้าเกิดว่าต้นใหญ่กระถางใหญ่อาจจะ200 250 อะไรประมาณนี้นะครับ บางต้นเจอาจจะขอค่าส่งหน่อยเนาะเพราะว่าต้นเขาสูงใหญ่ แล้วก็พอดีพื้นที่ที่เจอยู่อะค่าส่งอะคือเขาได้แค่ rate มาตรฐานตรงเนี้ยคือเจไม่ได้เป็น rate ที่เป็นถูกเหมือนเจ้าอื่นเขาเนาะก็อยากให้พี่เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนเข้าใจตรงนี้ไว้นะ ก็คือเจส่งทุกต้นก็เข้าเนื้อทุกต้นนะตอนเนี้ยแต่ว่า พยายามแบบเอาต้นไม้ที่ได้ไปลูกค้า F ไปคือถัวเฉลี่ยเอานะครับมาเดี๋ยวเริ่มที่ต้นแรกไม้เข้าใหม่เลย มาที่ไม้แดดเลยต้นนี้ต้นแรก นะครับผมต้นนี้นะเป็นไม้แดดเลี้ยงแดด 100%สวยมาก ตัวนี้อยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะครับ ต้นนี้นะครับน้องมีชื่อว่าสนยอดชมพูนะครับ น้องจะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ลำต้นขึ้นตรงแบบนี้ แล้วก็จะมียอดใหม่ๆออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้เลย เลี้ยงแดดง่ายมากทุกคน 100%ลองเลี้ยงแล้วหน้าบ้านสวยงามมาก คือตอนแรกเอามา เขายังไม่ขึ้นชมพูแต่เอามาเลี้ยงให้เขาขึ้นชมพูเอง คือมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะ เวลานิดนึงไม่นานมากเขาก็จะขึ้นยอดชมพูแบบนี้แล้วก็ เขาจะเป็นแบบยอดเขาเรียกเอ้ยไม่ใช่ยอดเขาจะเป็นต้นใหญ่เป็นไม้ยืนต้นต้นใหญ่นะ วันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางนะใครรับนะส่วนยอดชมพูนะเอาไป200 บาทพอ200 บาทมี2กระถางนะ ต้นใหญ่แล้วนะส่วนยอดชมพู ต้นเล็กๆประมาณเนี้ย ต้นเล็กๆประมาณเนี้ยเตี้ยๆประมาณนี้เขาขายกัน ส่งก็50แหละแต่เนี้ยคือต้นใหญ่แล้วทุกคนอยู่ไซส์10 นิ้วพร้อมต้นใหญ่แล้วเอาไป200 บาทพอ200 บาทพอนะครับ นี่ครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งแล้วก็มีให้อีกหนึ่งต้น แล้วก็มีให้อีกหนึ่งต้นนะครับนี่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกนี่กำลังจะออกยอดชมพูแล้วนี่มาแล้วยอดชมพูมาแล้วถ้าใครรับนะเอาไป200 บาทเช่นกันนะ200 บาทเช่นกันสำหรับ สนยอดชมพูนะสวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจรับก็พิมพ์รับมาได้เลยลืมบอกนะครับผมเบอร์ที่โทรมาหาเจได้ก็ 097 143 5603 นะครับเบอร์นี้สามารถโทรหรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ แล้วก็มีไม้แดดอีกหนึ่งตัว ต้นนี้ทุกคนใหญ่มากนกน้อยนำโชค โอ้หลายต้นนะทุกคนแต่มันใหญ่มากจริงเวลานั้นเขาจะออกดอกเหมือนนกเกาะกลุ่มคุยกันแบบนี้ทุกคน ต้นใหญ่แบบใหญ่มากจริงนะครับนี่ กระถางใหญ่กระถาง10 นิ้วเหมือนกัน10 นิ้วเหมือนกันถ้าใครรับนะกระถางนี้ไปคุ้มๆเลยเจ๊ขออยู่ที่ราคา290 บาทพอ290 บาทนะครับเลี้ยงแดด 100% เป็นไม้มงคลนะครับที่ใครเชื่อใครปลูกนะครับเขาเชื่อกันว่าจะมีแต่ความโชคดีนะครับเพราะชื่อก็โชคดีเนาะนกน้อยนำโชค นะครับเอาไป290 บาทพอ290 บาทนะครับนี่ กำลังจะออกดอกอีกเยอะนะ กำลังจะออกดอกอีกเยอะ เสน่ห์จันทร์ก็มีนะวันนี้เสน่ห์จันทร์ก็มีเดี๋ยวขึ้นนี่ก่อน ใบเลื่อยด่าง นี่ใบเลื่อยด่างต้นใหญ่ๆเอาไปตัดเอาไปทำจำนวนกันนะเอาไปตัดเอาไปทำจำนวนกันนะต้นใหญ่มากกระถาง8 นิ้วทุกคนเขาขายกันอยู่ 300-400 นะยังขายกันอยู่ 300-400 นะไซส์ใหญ่แบบนี้ ถ้าใครรับนะครับเจขอ ราคาเบาๆเลยเอาไป150 บาทพอ150 บาทนะสำหรับใบเลื่อยด่างสวยๆแบบนี้150 บาทใบเลื่อยด่างใครรับพิมพ์รับมาได้เลยนะ ใครรับพิมพ์รับมาได้เลย150 บาทพอ นี่กระถางที่1 150กระถางที่2นี้ก็ต้นใหญ่ใบใหม่มาแล้ว เอาไป150 บาทเช่นกันนะครับผม ถ้าใครรับก็พิมพ์รับมาได้เลยนะใบเลื่อยด่าง150 บาทครับสองกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย มาแล้วก็ต้นต่อไปนะครับไม้ที่เข้ามาใหม่นะจะเป็นตัวนี้เลยนี่เลสปอร์ต tricolor นะหรือว่าซิงโกเนียม tricolor แต่ก่อนนี้ F กันนะใบเป็นหมื่นนะแพงมากทุกคน แพงมากนะครับนี่ถ้าใครรับกระถางนี้เจขอ60 บาทพอลายสวยด้วย60 บาทนะครับผม tricolor 60 บาท สวยๆแบบนี้เลยด่างแบบจี๊ดจ๊าดมากเลยเอาไป60 บาทนะครับ60 บาทพอนี่ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลย60 บาท แล้วก็จะมีตัวนี้โคตรรวยโอ้โหสวยมากต้นเบลเลอร์เลย เป็นฟิโลเดนดอนโคตรรวยนะครับนี่ สวยมากต้นใหญ่มากนะ ถ้าใครรับนะครับโคตรรวยเจขอกระถางนี้เอาไป80 บาทพอ80 บาทนะครับผมตัวนี้นะเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงร่มลำไรนะตัวนี้ เลี้ยงร่มลำไรนะครับผมไม่แนะนำให้เลี้ยงแดด 100% นะไม่แนะนำให้เลี้ยงแดด 100% อันนี้เอาไป80 บาทเอาไป80 บาทพอนะครับ โคตรรวยมี2กระถางนะกระถางที่1 80อันนี้ก็80อันนี้ก็ต้นใหญ่เอาไป80 บาทนะครับ นี่ราคาแบ่งปันเลยไซส์นี้ปีที่แล้วจะยังขายอยู่150 170อยู่เลยอะ ตอนนี้ราคาถูกลงแล้วขอปล่อยให้ราคาเบาๆเอาไปกระถางละ80 บาทนะครับผมนี่ แล้วก็มีต้นนี้ทุกคน มีรวยทรัพย์ด้วยแล้วมาเปิดด่างและเปิดด่างแล้วแต่ว่าเปิดใบใหม่ล่าสุดนะนี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดด่างขาวสวยแบบนี้เลยเศรษฐีรวยทรัพย์นะนี่ เศรษฐีรวยทรัพย์นะกระถางหนึ่งก็80 บาท 70-80 บาทเนาะถ้าใครรับกระถางนี้เจขอราคาเพียง100 บาทพอด่างด้วยขอ100 บาทขอความหายากนะต้นนี้เขาด่าง เอาไป100 บาท เศรษฐีรวยทรัพย์ครับ100 บาทพอถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยนะ100 บาทครับเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวขึ้นเสน่ห์จันทร์ให้เนาะเสน่ห์จันทร์มาใหม่ กวักมรกตแคละทุกคน สวยมากใส่กระถางสวยๆไปเลยเฉพาะกระถางใบเนี้ยใบเดียวนะ80 บาทเนี่ยอะ กระถางสวยแบบเนี้ย80 บาท ถ้าใครรับนะครับ เจขออยู่ที่ราคา190 บาทมี1 2 3 4 5 6 หน่อทุกคน7หน่อ มี7หน่อทุกคนรอบต้นเลย190 บาทพอ190 บาทครับกวักมรกตแคละนะ กวักมรกตแคละไป190 บาท ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยกวักมรกตแคะ190 บาทพอครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ กุมารดำเรียกทรัพย์ต้นใหญ่อยู่เหมือนกัน นี่ กุมารโอ้โหต้นเบลเลอร์เลย ใบดำๆเงาๆนะต้องเลี้ยงร่มๆนะทุกคนตัวนี้ไปเขาจะดำดำดุดำสวยดำเงามากกุมารดำเรียกทรัพย์นะถ้าใครรับเอาไป80 บาทเช่นกัน80 บาทนะครับกุมารดำเรียกทรัพย์สวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้เลย80 บาทจ้า80 บาทกุมารดำเรียกทรัพย์สวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่ ต้นใหญ่มากแล้วก็จะมีต้นใหญ่แบบไซส์8 นิ้วใหญ่เลยเป็นฟอร์มสวย ใบกลมๆเลยนี่อู้ใหญ่มาก นี่ดำดุดำเงามากทุกคน เนี่ย อันนี้ถ้าใครรับเจขอ150 บาท150 บาทนะครับสำหรับ กุมารดำเรียกทรัพย์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย150 บาทพอ150 บาทนะครับนี่สำหรับต้นนี้นะ มันดำเรียกทรัพย์ แล้วก็ไม้ตัวนี้มาใหม่เหมือนกันนี่เป็นอะโลคาเซียที่สวยมากๆนะครับ เป็นไม้ตระกูลอะโลคาเซียนะครับหน้าใบนะจะมีกระดูกใบที่สวยมากใบจะดำเงาแบบนี้เลยทุกคนใบจะดำเงาเงาแบบนี้เลยแล้วหลังใบก็สวยนะครับนี่หลังใบน้องจอกแดงๆนะนี่ ตัวนี้นะการขยายพันธุ์ขยายจำนวนคือเขาจะเป็นไข่แล้วก็ เขาเรียกเป็นปลายไหลเนาะเป็นหน่อขึ้นมาแล้วก็นี่ใบใหม่ล่าสุด ตัวนี้นะครับชื่อว่าอะโลคาเซียนิวบิวล่านะครับ นี่ทุกคนตอนที่ว่าไม้แพงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาขายกันไซส์เนี่ยกันอยู่ 2,000 3,000 นั่นนี่ แต่ว่าวันนี้ถ้าใครรับนะเจขออยู่ที่ราคา490 บาทครับ490 บาทหายากนะแล้วก็พวกอะโลคาเซียเขาจะมีราคานิดนึงเพราะเขาสวยมาก นิวบิวล่านะครับ490 บาทถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลย เดี๋ยวขึ้นไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ให้ทุกคน เสน่ห์จันทร์หายากนะตัวนี้ ขึ้นตัวนี้ให้ก่อนเลย เสน่ห์จันทร์พัดวีมรกตนะเป็นไม้ที่ยังไม่ค่อยมีใครมีกันหรอกยังไม่ค่อยมีใครเก็บหรอก พัดวีมรกตนะครับ นี่หายากอยู่นะกระถาง8 นิ้ว ต้นจริงเขาสวยมากทุกคนแต่พอดีเขาเอ็นหาแสงเลี้ยงให้เขาเป็นชั้นขึ้นแบบนี้ทุกคนเลี้ยงให้เขาเป็นชั้นขึ้นแบบนี้เขาจะสวยมากเลย เลี้ยงให้เป็นชั้นขึ้นแบบนี้เลยนะ เขาจะสวยมากพอดีเขาเอ็นหาแสงหน่อยเนาะ เสน่ห์จันทร์พัดวีมรกตนะครับนี่ พัดวีมรกตเนาะ เขาขายกันอยู่300 400นะตอนนี้เอาไป190 บาทพอทุกคนมี2กระถางนะ190 บาทครับเสน่ห์จันทร์พัดวีมรกตนะครับกระถางที่1 190 บาท กระถางที่2อันนี้ก็ฟอร์มสวย อันนี้ก็ฟอร์มสวย เอาไป190 บาทเช่นกันครับ เสน่ห์จันทร์พัดวีมรกตนะครับ190 บาทนะ190 บาท สวยๆแบบนี้เลย โอ้ฟอร์มสวยมากทุกคนพัดวีมรกตตัวหายากอยู่นะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างสวยๆเลยโอ้โหลายโหดมาก ลายโหดมาก รากทะลุกระถางแล้ว เนี่ยลายโหดๆแบบนี้เลย นะครับผม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวไป150 บาทพอ150 บาทครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว150 บาท ถ้าใครรับก็พิมพ์รับมาได้เลยถ้าใครรับก็พิมพ์รับมาได้เลยนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาว150 บาทลายโหดๆดุๆแบบนี้เลย มีเสน่ห์จันทร์แดงโบราณด้วยตัวนี้ไม่ใช่แดงธรรมดานะเป็นแดงโบราณลักษณะใบเขาจะขอบใบแดงๆแบบนี้หน้าใบยาวๆ ใบนิ่มๆนะแล้วเขาใบได้ใหญ่มากใบได้ใหญ่มากหลังใบเขาจะออกแดงๆนิดนึงแบบนี้ นะครับผมเสน่ห์จันทร์แดงโบราณถ้าใครรับกระถางนี้เจ๊ขออยู่ที่150 บาท150 บาทต้นใหญ่นะครับนี่ เสน่ห์จันทร์แดงโบราณ150 บาทพอถ้าเกิดว่าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยถ้าเกิดว่าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยเสน่ห์จันทร์แดงโบราณเอาไป150 บาทสวยๆแบบนี้เลย เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์ขาว สวยๆฟอร์มสวยๆมี2กระถางนะ ใครไวใครได้นะครับ120 บาทครับ120 บาทเสน่ห์จันทร์ขาวกระถางที่1 120 บาทพอ120 บาทครับเสน่ห์จันทร์ขาวกระถางที่1เสน่ห์จันทร์ขาวกระถางที่2เอาไป120 บาทเช่นกันครับ120 บาทเช่นกันนะครับสวยๆแบบนี้เลย มี2กระถางกระถางละ120นะครับ เสน่ห์จันนาคต้นใหญ่ นี่ ต้นใหญ่มากเสน่ห์จันนาค ทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเอาไปเก็บนะ เอาไป100 บาทพอต้นใหญ่พอก็ต้นใหญ่100 บาทนะครับ100 บาทเช็คแล้วลากมาแล้วเอาไป100 บาทต้นเขาใหญ่ทุกคน ไม้ยอดนะนี่ไม้ยอด100 บาทครับ100 บาทเสน่ห์จันนาคนะ เสน่ห์จันนาคนะครับ นี่เสน่ห์จันนาคถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลย100 บาทครับนี่ แล้วก็มี EP Marble มาแบ่งให้ด้วยกระถางหนึ่ง EP Marble ใครเอาไป80 บาทพอ EP Marble EP Marble 80 บาทครับ EP Marble 80 บาทถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลย EP Marble 80 บาทนะครับสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีต้นนี้ทุกคน ฟิโลเดนดอนหูช้างด่างขาวเป็นฟิโลเดนดอนนะครับต้นใหญ่นะนี่ ลายสวยมากใครรับกระถางแรกนะเอาไป190 บาทนี่190 บาทนะครับ กระถางที่2ก็190 บาทพอแต่ว่านี้ต้นใหญ่กว่า นี่นะครับ แต่นี้ต้นใหญ่กว่าให้เทียบดูแต่ว่าตัวนี้จะด่างจัดกว่าเนาะเอาไป190 บาทพอ190 บาทนะครับนี่สำหรับฟิโลเดนดอนหูช้างด่างขาว แล้วก็มีตัวฟิโลเดนดอนตัวนี้อีกนะทุกคน ฟิโลเดนดอนสตรอเบอรี่เชคลายสวยๆแบบนี้เลยอุ้ยต้นใหญ่มาก ลายสวยๆต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน ลายสวยๆต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฟิโลเดนดอนสตรอเบอรี่เชคนะครับแต่ก่อนนะแพงมากไซส์เนี้ยประมาณ 2-3 หมื่นได้เลยนะ 2-3 หมื่นได้เลยแต่ตอนนี้ไม้ถูกลงแล้วมาแบ่งปันให้นะเอาไป390 บาทพอทุกคน390 บาทนะครับ ฟอร์มเรื่อยๆสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยเขาขึ้นชมพูแล้วนะนี่ ขึ้นชมพูแล้วนะ390 บาทกระถางที่1 390 บาทกระถางที่2ต้นนี้คือจะได้ใบใหญ่กว่า ต้นนี้คือจะได้ใบใหญ่กว่าแล้วก็ใบอาจจะน้อยกว่านะแต่ใบใหญ่กว่า เนี่ยใบเบลอเลย390 บาทกระถางที่2ครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ฟิโลเดนดอนกรีนคองโก้นะนี่ อันนี้เอาไป450 บาทนะครับ450 บาทฟิโลเดนดอนกรีนคองโก้ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย450 บาทครับ ต่อไปเจขึ้นไม้ใหญ่ให้มั่งนะต่อไปเจขึ้นไม้ใหญ่ให้มั่ง นี่มี2กระถาง ตัวนี้นะสยามมอนเตอร่าใหญ่มากทุกคนไม้ตัวนี้เลี้ยง 5-6 ปีเลยนะสยามมอนเตอร่านะต้นใหญ่มากนะทุกคน นี่ถ้าใครรับนะเจขอค่าส่งอันเนี้ย200เพราะน้องสูงมาก ขั้นต่ำโดนแน่ๆค่าส่ง200ทุกคนค่าตะกร้าอีกตะกร้าต่อแน่ๆ3ชั้นนะนี่ มีอยู่2กระถางนะครับใครไวใครได้นะถ้าใครรับนะ นี่สวนเขาส่งกันอยู่ที่ 600-700นะนี่ขั้นต่ำ 600-700นะครับนี่ลองไป search หาดูได้เลย เคยขายตอนช่วงไม้แพงๆต้นนี้ขายอยู่ 3,000 นะถ้าจำไม่ผิด ขายอยู่ 3,000 เนี่ยอะถ้าใครรับนะวันนี้ขอราคาอยู่ที่490 บาทนะครับ490 บาทนะขอค่าจัดส่ง200 บาทนะ ขอค่าจัดส่ง200 บาทเพราะน้องต้นใหญ่มากนี่กระถางที่1อ่ะ กระถางที่2เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวใบกลมๆอู้แต่ว่าต้นนี้ต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะ เนี่ยใหญ่มาก กระถางที่2ต้นนี้นะถ้าใครรับเอาไป นี่เลย พาราคาดีๆนะ490 บาทพอ490 บาทครับ ถ้าใครรับพิมพ์รับมาได้เลยนะ490 บาทพออ่ะ แล้วก็ปล่อยเสน่ห์จันทร์หอมเอ้ยไม่ใช่หอมเสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าด่าง เสน่ห์จันทร์ประกายทองป่าด่างไซส์แม่พันธุ์สวยๆแบบนี้เลยเนี่ยให้ดูความด่างด่างสวยมากเอาไปเลี้ยงก็ดูนะทุกคนไซส์นี้แต่ก่อนก็แพงมากเหมือนกันนะนี่ อ่ะ นี่ให้ราคารวมส่งไปเลยนะ 1,500 บาทจัดส่งฟรีเลย 1,500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ สวยงามมากๆหอมปลาเอ้ยไม่ใช่หอมปลาด่าง ประกายทองป่าด่างไซส์แม่พันธุ์นะเอาไป 1,500 บาทจัดส่งให้ฟรีแล้วด่างสวยมากนะครับนี่อ่ะ แล้วก็มี เดี๋ยวขึ้นตัวนี้ตัวใหญ่ให้อีกหนึ่งตัวนะนี่ ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ทุกคนไม้มาใหม่ ไม้มาใหม่เลย ต้นใหญ่มากเขา จะมีสวยแดงๆดำๆเหมือนกุมารดำเรียกทรัพย์เลยทุกคนใบเขาใหญ่มากนะครับใบเขาใหญ่มากเนี่ยกระถางไซส์15 นิ้วใหญ่มากทุกคนไม้มาใหม่นะทุกคนไม้มาใหม่ไม้ทำใหม่ด้วยเขาเรียกว่าโรยซับก้านแดงนะหรือว่าโรยซับสีแดง นี่ สวยมากทุกคนไม่ใช่กุมารแดงนะเนี่ยถ้าใครรับนะมี2กระถาง เขาขายกันอยู่ 700-800 ก็เอาไปเนี่ย490 บาทพอ490 บาทครับ490 บาท490 บาทมี2กระถางนะมี2กระถาง กระถางที่1 490 บาทนะครับ ถ้าใครอยากดูกระถางที่2เดี๋ยวเจส่งรูปให้นะเดี๋ยวเจส่งรูปดูให้ดูนะทุกคน วันนี้ก็จะมีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะช่วย ติดตามนะครับช่องสวนมุมไม้บ้านของพี่เจมส์แล้วก็ของเจนะครับ เจPlay plant ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ แล้วก็จะพามาดูต้นไม้ต้นไหนอีกก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับไปแล้วครับ